ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่สองร้อยเก้าสิบห้าตาฝ่ามือผลึกสายแอนแพรวพาวรอยคว้างอยู่เหนืออุ้งมือเสี่ยวเหยียน พานุภาพแก่งกล้าแผ่กระจาย ทำให้ขั้วอากาศผืนนี้ไหวระยับรุนแรง ไปเสี่ยวเหยียนดีดนิ้วทีหนึ่งตาฝ่ามือนั้นก็สั่นกระตุกพร้อมกับพุ่งทะยานออกไป ตามด้วยเสียงเหมือนกับเสียงสวดมนต์ดังขึ้นมาพุ่งไปปะทะกับฝ่ามือดาราจักรของผู้เฒ่าใจสิงจงแรกผู้เฒ่าใจสิงเพียงขยับสมาธินั้นมือยักษ์ก็ขยี้ไปที่ตาแสงถึงแม้ตาแสงนี้จะมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่เขาเชื่อสนิทใจว่าสามารถทำร้ายได้หนึ่งท่าโจมตีของเขาด้วยพลังฝีมือของเสี่ยวเหยียนในปัจจุบันนี้ถ้าไม่สำแดงบัวเพลิงระดับพิฆาตนั้นผู้เฒ่าใจสิงเชื่อว่าเขาสามารถกำราบเสี่ยวเหยียนจนเสี่ยวเหยียนไม่สามารถโต้ตอบใดๆเขาได้แต่ผู้เฒ่าใจสิงนั้นลืมไปว่าเสี่ยวเหยียนตอนนี้ไม่ใช่ระดับบรรพบุรุษแล้วเขาเป็นระดับเซียนพยุทธถึงแม้ว่าพลังฝีมือจะอยู่ที่เซียนพยุทธสามดาว ยังคงต่างจากผู้เฒ่าใจซิงถึงสองดาวแต่ความแตกต่างแบบนี้ก็ยังสามารถใช้อย่างอื่นมาชดเชยได้ตาแสงและฝ่ามือที่มีขนาดต่างกันนั้นพุ่งชนต่อหน้าต่อตาฝูงชนมากมายคลื่นสะเทือนที่แผ่ออกมากระจายเป็นมุมกว้างหลังจากทั้งสองประสานงาแล้วคลื่นพลังงานสยองก็ตลบอบอวนและใจกลางคลื่นพลังงานนั่นเองก็ปรากฏหลุมสีดำเกิดขึ้นจากพลังงานการปะทะทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวบริเวณหลุมดังกล่าวนั้นกลับปรากฏฝ่ามือกับตาแสงที่กำลังปะทะกันต่างฝ่ายต่างกัดกินกันเหมือนกับสัตว์อสูรที่พยายามจะฆ่าฝ่ายตรงข้ามให้ได้ ตอนนี้ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดมือยักษ์ดาราจักรกับตาแสงผลึกใสต่างปลดปล่อยพลังอย่างเต็มเปี่ยมตลอดเวลาแต่ทว่าการปะทะที่ดุเดือดนี้ถึงในช่วงระดับใดระดับหนึ่งทั้งสองก็วูบดับลงไปเหมือนกับเปลวไฟที่ถูกน้ำสาดอย่างแรง สองฝ่ายโรยลาพายุพลังงานที่ม้วนตลบก็หยุดลงจนในสุดก็หายไปต่อหน้าต่อตาผู้คนเจ้าเด็กนั่นถึงกับต้านรับหัตถ์มหาดาราจักรของข้าได้พอเห็นฉากนี้ผู้เฒ่าใจซิงเพิ่งรู้สึกว่าเขานั้นไม่น่าต่อสู้กับเสี่ยวเหยียนเลย เสี่ยวเหยียนพลังฝีมืออยู่ในระดับเซียนพยุทธ์หนึ่งดาวก็จริงแต่ทักษะยุทธบนตัวเจ้าเด็กนี่มากมายมหาศาลบวกกับไฟวิเศษสามชนิดเขาเองก็เพิ่งประจักษ์ว่าการจะเอาชนะเสี่ยวเหยียนไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เขาคิดตอนแรก เพิ่งบรรลุระดับเซียนพยุทธ์ไม่นานก็แก่งกล้าป่านนี้แล้วหากปล่อยมันพัฒนาต่อไปแม้แต่ข้าอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันแล้ว หนังหน้าเขียวย่นของผู้เฒ่าใจซิงกระตุก หลายเรื่องตอนนี้จิตสังหารของเขายิ่งรุนแรงมากขึ้นไปอีกหลังจากนั้นเขาสะบัดแขนทีหนึ่งโซ่มากมายก็ถักร้อยกลายเป็นแขนขนาดใหญ่แขนโซ่เหล็ก ผู้เฒ่าใจซิงตอนนี้โมโหมากๆและเครียดแค้นเสี่ยวเหยียนสุดๆเรือนร่างเปลี่ยนเป็นผ้าพายและดูไปคล้ายกับหมอก เขาขยับตัวหายไปอย่างอัศจรรย์พอเห็นว่าผู้เฒ่าใจซิงนั้นล่องหนไปแล้วเสี่ยวเหยียนก็ปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณออกมาเพื่อตรวจสอบว่าผู้เฒ่าใจซิงอยู่ในตำแหน่งใดหลังจากนั้นเขาก็รีบถอยกายออกมาทันทีร่างเสี่ยวเหยียนเพิ่งถอยออกมาได้ไม่นานร่างของผู้เฒ่าใจซิงก็มาปรากฏตรงหน้าเขาพร้อมกับหนึ่งหมัดกระหน่ำลงไปบนศีรษะของเสี่ยวเหยียน หมัดเหล็กนั้นขยายใหญ่ขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆเสี่ยวเหยียนก็ใช้สองแขนป้องกันเอาไว้ทว่าพละกำลังที่กระหน่ำลงมานั้นทำให้แขนของเสี่ยวเหยียนชามากร่างเองก็ถลาถอยต่อเนื่อง หากปะทะด้วยพลังปราณยุทธเสี่ยวเหยียนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้เฒ่าใจซิงอย่างแน่นอนหนึ่งหมัดสามารถสะเทือนเสี่ยวเหยียนจนกระเด็นไปได้ผู้เฒ่าใจซิงเองก็ตามมาซ้ำด้วยความไวพอเห็นว่าผู้เฒ่าใจซิงไล่แบบกระชั้นชิดเสี่ยวเหยียนก็รีบสำแดงสามพันอัศนีบาทพร้อมกระรบถอยหลังด้วยความเร็วเต็มพิกัดถ้าร่างนิมิตวิญญาณของเราผู้เฒ่าสามพันอัศนีบาทของเจ้าไหนเลยเทียบเทียนได้กลางอากาศอันเวิงวางนั้นมีเสียงหัวเราะเสี่ยวเหยียนกลับรู้สึกได้ถึงว่าผู้เฒ่าใจซิงมาปรากฏต่อหน้าของเขาอีกครั้งหนึ่งเงาซ้อนที่เสี่ยวเหยียนทิ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้ไม่ได้หลอกตาผู้เฒ่าใจซิงแม้แต่น้อย ระดับความเร็วของผู้เฒ่านี่พอเห็นว่าอีกฝ่ายยังคงติดตามแบบไม่ลดละเสี่ยวเหยียนก็ตกใจ ตอนนี้เขาสำแดง สามพัน อัศนีบาทถึงขั้นสูงสุดยังสู้ไม่ได้แสดงว่าเจ้าผู้เฒ่านี่บวกกับท่าร่างนิมิตวิญญาณที่ว่านั้นยังเหนือกว่า สามพัน อัศนีบาทอีกขั้นหนึ่ง รับความตายผู้เฒ่าใจสิ่งยิ้มด้วยความชั่วร้ายท่าร่างนิมิตวิญญาณของเขานี้เป็นหนึ่งในทักษะยุทธก้นหีบเลยก็ว่าได้ปกติเขาจะไม่นำมันออกมาใช้ถ้าเจอกับคู่ต่อสู้ที่ระดับต่ำกว่าเซียนพยุทธ์ห้าดาวลงไปแต่วันนี้เขาถูกเซียวเหยียนกดดันจึงต้องนำมันออกมาใช้ผู้เฒ่าใจสิ่งพุ่งทะยานใส่เซียวเหยียนและลัวหมัดใส่เซียวเหยียนแบบไม่ยั้งภายใต้การโจมตีอย่างไม่บรรยะบรรยังนี้อากาศธาตุก็เกิดการบิดโค้งด้วยความน่ากลัวภายใต้การกระหน่ำโจมตีของผู้เฒ่าใจสิ่งนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็ถอยไปเรื่อยๆสถานการณ์ของเขาตกเป็นรองมาก แต่สีหน้าเสี่ยวเหยียนกลับยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงนั้นคอยปกคลุมร่างกายเสี่ยวเหยียนไว้เรื่อยๆและยังคอยซ่อมแซมส่วนที่ถูกโจมตีนั้นด้วยคุณสมบัติซ่อมบำรุงตลอดชีวิตนี้ของเพลิงอัคนีตีสหัสได้รับการพิสูจน์แล้วว่าขอเพียงเปลวเพลิงนี้ยังไม่มอดดับ เสี่ยวเหยียนก็จะสามารถซ่อมแซมอาการบาดเจ็บได้ตลอดเวลาเพียงแค่ว่าเขายังเหลือปานยุทธพอที่จะสามารถใช้เพลิงอัคนีตีสหัสได้เขาจะสามารถซ่อมแซมร่างกายที่เสียหายนั้นได้ตลอดไปหลังจากเสี่ยวเหยียนตั้งรับอยู่นานนั้นและอาการบาดเจ็บก็ปนกับอาการฟื้นฟูไปเรื่อยๆเป็นวงโคจรในที่สุดเสี่ยวเหยียนก็ทนไม่ไหวแล้วจริงๆเขาจึงใช้วิธีแข็งชนแข็งผู้เฒ่าตีมัวต่อยเขาหนึ่งหมัดเขาต่อยกลับคืนไปหนึ่งหมัดอย่างไม่เกรงใจเพราะมีเพลิงอัคนีตีสหัสอยู่ในกายจะซ่อมแซมร่างกายที่บาดเจ็บนั้นได้ตลอดเวลาถึงแม้เสี่ยวเหยียนจะต้องทนกับอาการระบมแต่ถ้าไม่ถึงตายยังไงซะมันก็ทนได้แน่นอนเงื่อนไขก็มีอยู่ว่าเสี่ยวเหยียนต้องไม่ถูกหนึ่งท่าโจมตีจนชีวิตดับสิ้น ถึงขั้นนั้นต่อให้มีเพลิงอัคนีตีสหัสก็รักษาชีวิตเอาไว้ไม่ได้ตอนนี้เราบรรดาฝูงชนนั้นมองดูสองคนต่างแลกหมัดกันอย่างดุเดือดเสี่ยวเหยียนระดับเซียนพยุทธ์หนึ่งดาวสามารถแลกหมัดกับระดับเซียนพยุทธ์ห้าดาวได้อย่างดุเดือดนี่เป็นเรื่องที่พวกเขาเองก็ไม่เคยเห็นไม่เคยฟังมาก่อน เจ้าเด็กบัดซบการต่อสู้บ้าคลั่งแบบนี้ดำเนินต่อไปแต่ผู้เฒ่าใจสิงไม่ค่อยชอบใจนักเนื่องจากเสี่ยวเหยียนต้านรับเขาได้ทุกกระบวนท่าหลายสิบหมัดมาแล้วถ้าเป็นระดับเซียนพยุทธ์หนึ่งดาวทั่วไปหรือระดับเซียนพยุทธ์สามดาวต้องบาดเจ็บปางตายแน่นอนแต่เสี่ยวเหยียนตอนนี้ยิ่งต่อยตีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นผู้เฒ่าใจสิ่งผ่านโลกมามากมายมองเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงที่อยู่ในตัวเสี่ยวเหยียนนั้นเขาก็รู้ขึ้นมาทันทีตอนนี้สีหน้าเริ่มเปลี่ยนไปมีเพลิงอัคนีตีสหัสติดตัวแบบนี้เสี่ยวเหยียนก็เหมือนกับมียารักษาติดตัวตลอดชีวิตตราบใดที่ไม่ฆ่าในหนึ่งฝ่ามือก็ไม่สามารถเอาชีวิตมันได้ ตรงจุดไหนบาดเจ็บก็ให้เพลิงอัคนีตีสหัสไปซ่อมแซมรักษาทันที การต่อยตีแบบนี้คนที่ได้เปรียบก็คือฝ่ายของเสี่ยวเหยียนส่วนคนที่เสียเปรียบก็คือฝ่ายของผู้เฒ่าใจสิงถึงแม้ระดับพลังจะต่างกันแต่ตราบใดที่ยังฆ่าไม่ได้สุดท้ายเสี่ยวเหยียนก็จะกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมพอคิดถึงตรงนี้ผู้เฒ่าใจสิงเองก็ไม่กล้าต่อสู้ซึ่งหน้ากับเสี่ยวเหยียนแล้วถึงแม้ว่าเพลิงอัคนีตีสหัสนั้นการใช้รักษาการบาดเจ็บจำเป็นต้องใช้ปานยุทธมากแต่มองจากสภาพเสี่ยวเหยียนแล้วไม่เหมือนกับคนที่ขาดแคลนปานยุทธแม้แต่นิดเดียวปานยุทธยังคงเต็มเปี่ยมตลอดเวลาใช้ทักษะยุทธพิฆาตในหนึ่งท่าผู้เฒ่าใจสิงตัดสินใจแล้วว่าจะฆ่าเสี่ยวเหยียนในหนึ่งท่าโจมตีนั้นหลังจากนั้นร่างกายเขาก็ล่องหนอีกครั้งหนึ่ง จะเทียบความเร็วอีกหรือพอเห็นผู้เฒ่าใจสิงนั้นล่องหนอีกครั้งหนึ่งเสี่ยวเหยียนเวลานี้ถึงแม้ร่างกายจะเจ็บปวดมากแต่หมัดของผู้เฒ่าใจสิงเองก็ร้ายกาจเหมือนกัน ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีเพลิงอัคนีตีศาสตร์คอยรักษาการบาดเจ็บแต่ความเจ็บปวดที่ทบทวีขึ้นแบบนี้ ทำให้กล้ามเนื้อของเสี่ยวเหยียนเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ปานยุทธสิ้นเปลืองมากเกินไปไม่อาจยืดเยื้ออีกแล้วหาไม่คนที่ล้มลงก่อนต้องเป็นข้าแน่หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็ตัดสินใจสลับท่ามือปีกกระดูกคู่หนึ่งก็กางออกมาปีกนี้เป็นสีหยกแต่ภายในนั้นยังมีลวดลายของสีแดงและสีเขียวปะปนอยู่ด้วยปีกกระดูกคู่นี้เซียวเหยียนจัดสร้างขึ้นจากปีกของหงอสูรฟ้าที่เขาได้มาจากในงานประมูลตอนนั้นเพราะเกรงกลัวเผ่าหงสาอสูรฟ้าจึงไม่ได้นำออกมาใช้เขาเก็บซ่อนมันไว้ภายในกายตลอดเวลาเพราะกลัวจะเกิดปัญหายุ่งยากแต่ตอนนี้จำเป็นต้องนำออกมาใช้แล้วยังไงซะเผ่าหงสาอสูรฟ้าเองก็ไม่ได้ชอบขี้หน้าเขาและตอนนี้ถึงขั้นเป็นศัตรูกันด้วยดังนั้นไม่จำเป็นต้องปิดบังแล้วและบนท้องฟ้าว่างเปล่านั้นร่างผู้เฒ่าใจซิงก็ปรากฏพร้อมกับพลังงานมหาศาลบนฝ่ามือนั้นพลังงานเพิ่งก่อตัวกระแสลมร้อนสายหนึ่งก็ปรากฏเหมือนกันทำให้ผู้เฒ่าใจซิงนี้ถึงกับตกใจรีบถอยออกไปทว่าเพิ่งก้าวเท้าออกพลังลมสายนั้นก็ปรากฏเบื้องหลังอีกทีหนึ่งและซัดใส่กลางหลังอย่างเต็มแรงการโจมตีที่มาอย่างกระทันหันนั้นทำให้ผู้เฒ่าใจซิงถึงกับตกใจพอเห็นว่าเซียวเหยียนก็คือปีกคู่หนึ่งอยู่บนแผ่นหลังสีหน้าเหลือเชื่อก็ปรากฏออกมา ความเร็วของอีกฝ่ายจู่ๆก็เร็วขึ้นอย่างวิปริตเขาจับสัมผัสแทบไม่ได้ ผู้เฒ่ารับบัวเพลิงของข้าอีกสักดอกเป็นไรปีกเซียวเหยียนก็พือเซียวเหยียนเองก็ทำการดีดนิ้วทีหนึ่งปลดปล่อยเปลวเพลิงวิเศษสามชนิดออกมาสามกลุ่มจากนั้นก็บรรจบเข้าด้วยกัน พอเห็นเซียวเหยียนหลอมประสานไฟพิเศษผู้เฒ่าใจสิ่งหน้าเสียทันทีรีบพุ่งทะยานสกัดเซียวเหยียนเอาไว้ไม่ให้เซียวเหยียนทำสำเร็จตอนนี้ความเร็วของเจ้ายังไม่พอเซียวเหยียนพอเห็นแบบนั้นก็พูดออกมาเขาใช้ปีกนั้นเพียงกระพือเล็กน้อยก็ขยับออกไปห่างจากผู้เฒ่าใจสิ่งหลายต่อหลายเมตรแล้วมีปีกกระดูกนี้คอยช่วยเซียวเหยียนสามารถมองเหยียดหยามระดับเซียนพยุทธ์ทั้งหมดได้ทันที เขาไม่พอถ้าบวกค่าพอหรือไม่เซียวเหยียนเพิ่งพูดจบก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นตามด้วยเงาร่างสองร่างปรากฏขึ้นมาอย่างกระทันหันหลังจากนั้นก็โผล่ขึ้นเบื้องหน้าเซียวเหยียนเงาคนที่มาเยือนนั้นทำให้เซียวเหยียนเองก็มีความตกใจเหมือนกันหลังจากสำรวจเห็นปีกคู่บนหลังทั้งสองคนเขาเองก็ตกใจ เผ่าหงสาอสูรฟ้างั้นหรือน่าจะเป็นกองหนุนที่ห่วงเฉียนเรียกมาโอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าขอบคุณครับ